Three, two, one.
เด็กๆไปสนุกกับสวนน้ำลอยฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในไทยกว่า หมื่น ตารางเมตร ที่ Harbor Island เดอะมอลล์ ไลฟ์สโตร์ บางกะปิสวนน้ำระดับ World Class ที่มาถึง เจ็ด โซนความสนุก โซนแรกกับ Super Island ที่มีสไลเดอร์ถึง สิบแปด แบบ เป็น Aqua Tower ขนาดยักษ์ที่หวาดเสียวแตกต่างกันไปเล่นได้ตั้งแต่เด็กจนไปถึงแบบ Super Extreme กันไปเลยโซนที่ สอง กับ Sky Rider เหินเวหาไปตามรางลอยฟ้าที่ยาวที่สุดในไทย บนความสูงกว่า แปด เมตร ระยะทางกว่า ร้อย เมตรโซนที่ สาม กับ Little Island Play Park ที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพเครื่องเล่นได้สนุกกันได้ทั้งครอบครัว ยิ่งเด็กจิ๋วต้อง love โซนนี้เลย อีกหนึ่งโซนที่เด็กจิ๋วจิ๋วชอบมากๆ กับ Toys Island ของเล่นน้ำหลากหลายรูปแบบที่ช่วยเสริมสร้างพัฒนาการด้านต่างๆของเด็กๆในโซนนี้ยังมีมุมบ่อทรายให้เล่นด้วยนะ รวมไปถึงดนตรีด้วย ส่วนอีกโซนที่สบายมากๆกับ Lazy Island ลอยล่องไปในสายน้ำแห่งความสนุกรูปเล่นหลากหลายรูปแบบตลอดเส้นทางกว่า สองร้อย เมตร เขายังมีโซน Jungle Island Outdoor Playground เด็กจะได้ไปปลดปล่อยพลังอย่างเต็มที่โซนสุดท้ายที่ห้ามพลาดกับ Art Island เพลิดเพลินไปกับศิลปะต่างๆ ทั้งงานคราฟต์และ ดี ไอ วาย หลากหลายรูปแบบที่เสริมสร้างสมาธิและความคิดสร้างสรรค์ที่นี่พกเพียงชุดว่ายน้ำมาก็พอ เพราะเขามีให้ยืมทั้งห่วงยางเสื้อชูชีพเตียงผ้าใบล็อกเกอร์รวมไปถึงการใช้ห้องอาบน้ำสบู่แชมพูผ้าเช็ดตัวและไดร์เป่าผมด้วยอย่างฟรีทั้งหมดเลย สนุกขนาดนี้ต้องมา Slide Splash and Smile กันแล้วนะ กับที่ Harbor Island เดอะมอลล์ ไลฟ์สโตร์ บางกะปิ